ไหนครับจ๋อสบายดีไหมจ๋อหนาวหรือเปล่ายุงกัดไหมลูก ทำไมเช้านี้ยังไม่กินอะไรเลยนะเอาให้กินจ๋อไม่กินเว้ย
ยังเพิ่งจะตื่นนะ
เนาะ เอาเพิ่งจะตื่นอ๋อแล้วไปนอนกับเนนไหมล่ะ นอนกับลูกเนนไหม นั่งสบายสบายเลยเว้ย ลิงอ้วนเรา เก่ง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  นะ จ๋อของเราจ๋อของเราจ๋อของ FC ทุกคน นะ ไหนเว้ย
ฉายาหลวงพ่อจ๋อ
หลวงพ่อจ๋อใช่ไหมเนี่ย โอ้โห เจริญสุขเจริญธรรมบรรดาญาติโยมญาติธรรมทุกคนทุกท่านตอนนี้นกกระจอกมาจะมาขอกินอะไรเนาะกินอะไรของจ๋อวะ กล้วยใช่ป่ะ กล้วยของจ๋อมีอยู่นะก็จะมีกระรอกกระแตมากินด้วยคนโยม
มาขี้ใส่หัวจ๋อ
นะอรุณสวัสดิ์ยามเช้าเช้าวันนี้วันอะไรลูกเนน
<laughs> ไม่รู้ฮะ
วันนี้วันพุธ วันนี้วันพุธนะ พุธชัยศรี มั่งมี โชคลาภ เจอแต่สิ่งดีๆ จ๋อหวยออกอะไรวะบอก FC ดิ หวยออกอะไรวะ ฮะหวยออกอะไร ลองบอก FC ดิ
นั่งเทศกับพระอาจารย์อีกนะ
โอ้นั่งเท่ๆเลยอ่ะโอ้โหโอ้ยตกใจ
<laughs> เกือบแล้ว
นี่ว่าอ๋อแบบนี้เท่าไรสบายกว่าใช่ไหม <laughs> นอนโค้งตูดอีกแล้วโยมเอ้ยนอนโค้งตูดอีกแล้วนอนโค้งตูดโค้งดากให้นะโยมนะเหมือนลูกขนุนวู้ยไม่ใช่สีขนุนแล้วอันนี้เป็นสีทุเรียนคนโยมนะทุเรียนหมอนทอง
ตกมาจากข้างบนนู้น
ทุเรียนหมอนทอง ร่วงหล่นลงมาจาก ฟากฟ้า สมุทรแปซิฟิก นะไหลมาตาม ทุ่งหญ้าซาฟารี ไหลเข้ามาทางแม่น้ำโขง แล้วก็ลอยละล่องสู่ทะเล แล้วก็ลอยมาที่วัดหนองยาวใต้ ท่านประธานเจาะของเรา เอ้ย อ้วนไอ้อ้วน อ้วนไอ้อ้วน อ้วนนอนสบายคนโยม <laughs> เจริญพรบรรดาญาติโยมทุกคนทุกท่านนะเป็นยังไงกันบ้างเนาะสบายดีเนาะ นะไหนไม่เห็น FC บอกรักจ๋อไม่เห็นมาเยี่ยมหาจ๋อเลย นะหลายคนยังไม่เคยมาหาจ๋อเลยคนโยม บางคนอยู่สระบุรีก็ยังมาไม่ถึงนะวัดหนองยาวใต้ตำบลหนองยาวอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีคนโยม วัดหนองยาวใต้ นะอยู่ตรงนี้เองใกล้ๆนะ ถ้าเรามาจากทางกรุงเทพนะโยมมาถึง ทางด่วน แอบซ้ายเลยคนโยมนะเพราะอยู่ตรงข้ามกับปั๊มปตท.สามชาย หรือว่าโรงเรียนเซนต์จอห์นแมรี่ก็ได้นะอยู่เยื้องๆกับ ศูนย์อบรมตำรวจภูธรนะศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคหนึ่งคุณโยม นะ วัดหนองยาวใต้วัดเล็ก ๆ อยู่ชานเมืองคุณโยมด้านหลังนี่ก็จะเป็นอำเภอหนองแคแล้วนะ ด้านหลังก็เป็นอำเภอหนองแคแล้วอยู่ชานเมืองโยมไม่มีใครสนใจหรอกวัดน้อยๆนะ
โยมถามว่า
สังฆทานมาจะไม่ถึงเขาเตลิดหมดโยมนะเขาเตลิดไปวัดใหญ่ๆหมดเลย
โยมเขาถามว่าทำไมมาอยู่กับพระอาจารย์
<laughs> จ๋อเหรออ๋อสงสัยมีวาสนาด้วยกันคนโยมนะทุกอย่างไม่มีเรื่องบังเอิญจ๋อก็ไปเรื่อยๆคนโยมนะไม่รู้ว่าอยู่ยังไงอ่ะวันหนึ่ง ก็มาที่วัดหนองยาวใต้แห่งนี้คนโยม นะวันหนึ่งก็มาที่วัดหนองยาวใต้แห่งนี้โอ้โหดูจีบมือโยมจีบมือ <laughs> วัน วันเอ้ย
จีบมือบอกเลขไว้นะ
โอ้โห กี่นาทีแล้วมึงเนี่ย
4 นาทีแล้วฮะ
หยุดแล้วก็ถ่ายภาพ